สวัสดีเพื่อนชาว biker ผมช่อง BankSpecter กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมพูดคำว่าสวัสดีชาว biker นะครับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับรถนะครับเรากลับมาในเรื่องของรถมากนะครับเดี๋ยวผมขอ flip กล้องก่อนนะ ก็คือตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเพิ่งได้กลับมาทำรถเพราะว่าผลพวงจากอุบัติเหตุที่ผมไปหัวฟาดพื้นมานะครับจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ผมลองทำรถแบบค่อยๆทำนะครับก็คือลุกลุกนั่งลุกนั่งอยู่เงี้ย สักพักมันมีการหน้ามืดนะครับมันน่าจะเป็นผลข้างเคียงนะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วครับก็ได้มีโอกาสได้มาทำรถกันอีกรอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเจ้า CBR 400 NC 23 คันนี้กันก่อนนะครับ ก็คือผมได้รื้อชุดไฟอันเก่าทิ้งทั้งหมดนะเพราะชุดไฟเขาไล่มาแย่มากนะครับผมใช้คำว่าแย่เลยนะเพราะว่า สมมุติว่าปลั๊กตัวนี้เนี่ยปลั๊กที่เป็นสายไฟขึ้นมาจากมัดไฟนะครับวิ่งขึ้นมาเนี่ย เขาไปจ้ำเลยนะครับก็คือโยงเข้าแผ่นชาร์จโดยตรงครับที่จริงมันจะมีปลั๊กอย่างเงี้ยแล้วค่อยเข้าที่แผ่นชาร์จนะครับเอาง่ายๆอ่ะ ทุกปลั๊กเนี่ยเขาจ้ำหมดนะไม่ว่าจะเป็นประกับซ้ายขวานะเขาจ้ำเข้าชุดสายไฟทั้งหมดนะเขาจะไม่มีการทำปลั๊กเลยซึ่งมันอาจจะเกิดทำให้แบบสายไฟช็อตนู่นช็อตนี่ครับแล้วสายไฟคือแบบโหมันถ้าจะไล่ใหม่ก็คือวุ่นวายนะครับอันนี้เจ้าของก็เลยเบิกเซียงกงญี่ปุ่นมือสองมานะครับสภาพดีๆเลยนะครับปลั๊กครบๆก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวไล่ปลั๊กไล่สายต่างๆนะให้มันครบนะครับแล้วก็ลองสตาร์ท แล้วเดี๋ยวจะมีอัปเดตกันอีกทีนะครับสำหรับเจ้าคันนี้แล้วก็ในส่วนของ VFR สีดำนะครับคันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับยังไม่เคยถ่ายให้เพื่อนดูนะหรือว่าถ่ายแล้วผมจำไม่ได้แล้วนะคันนี้นะครับเอามา ให้ผมล้างคาบูให้นะครับตอนนี้ล้างคาบูเสร็จไปเรียบร้อยนะครับแต่ปัญหาก็คือปัญหาเดียวกับอาการเจ้า CBR 400 คันนี้เลย สภาพรถเนี่ยเขามาเต็มคันนะดูสวยมากนะครับแต่พอรื้อชุดไฟมา ชุดไฟก็ เหมือนแบบ มีอาการขาดนู่นขาดนี่ครับพวกปลั๊กกล่องเนี่ยก็ขาดนะครับผมก็ทำการแก้ไขทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของปลั๊กมัดไฟเนี่ยสายไฟที่ขึ้นมาจากมัดไฟนะครับก็เขาลอยอ้อมมาไปโดนคอท่อนะครับแล้วก็ละลายติดกับคอท่อเลยซึ่งผมก็ทำการแก้ไขแล้วนะครับก็ไม่รู้นะว่าเขาขี่มาได้ไงนะครับเพราะว่าคันนี้อาการมันคือ เหมือนสูบ2นะครับมันไม่ติดอันนี้ไม่แน่ใจนะมันอาจจะเกิดจากคาบูก็ได้หรือว่าชุดไฟก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือล้างคาบูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไล่ไฟใหม่ทั้งหมดไม่ทั้งหมดดิไล่ไฟเป็นบางจุดนะครับสายไฟที่มันขาดนู่นนี่นะผมก็ทำการไล่ให้ใหม่ตัว สวิตช์ off run นะครับตัวสตาร์ทเนี่ยก็ขาดแบบมันเกือบจะขาดแล้วอะเหมือนเขาพันอะไรสักอย่างมาไม่ดีนะครับผมก็ทำการแก้ไขให้หมดแล้วแต่ปัญหาต่อมาที่เจอนั่นก็คือนี่ครับ plunger มันเสียครับ นี่คู่นี้นะครับ อันนี้คือ plunger เนี่ยคนไทยจะเรียกกัน plunger นะครับแต่จริงๆมันอ่านว่า plunger นะครับไอตัวเนี้ย ค่าโอห์มนะครับมันขึ้นแค่คู่นี้คู่น้ำเงินนะครับส่วนคู่เหลือง เป็นศูนย์ครับไม่ขึ้นจริงๆไม่ต้องขึ้นทั้งคู่นะครับก็อาจจะเกิดจากช็อตข้างในนะครับจริงๆเนี่ยผมบอกก่อนว่า puncher เนี่ยมันช็อตโคตรยากใช้คำว่าโคตรยากนะครับแต่คันนี้สายไฟเขาช็อตครับมันก็เลยอาจจะทำให้ puncher มันเสียตัวหนึ่งนะแต่ตัวนี้มันใช้ได้นะแต่ถ้าไปหาซื้อมือสองเนี่ยเขาก็จะขายเป็นคู่อย่างนี้นะครับก็ตอนนี้รออะไรอยู่นะครับว่าจะได้ตอนไหนนะครับก็คือถ้าได้เนี่ยผมก็จะรีบประกอบคันนี้แล้วก็รีวิวให้เพื่อนดูอีกทีนะเพราะคันนี้ผมบอกเลยว่าผมเคยคิดไว้ในหัวแต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับแต่เป็น fairing ที่เจ้าจีนมันอยากทำนะครับก็เดี๋ยวคันนี้ฝากติดตามด้วยคันนี้บอกเลยว่าประกอบเต็มคันเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนคันต่อๆไปนะตรงนู้นคันนี้ก็จอดมานานแล้วคันนี้ก็คือรุ่นพี่เอามาให้ทำนะครับแต่ว่าก็คือ รอนู่นรอนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของเนี่ยรุ่นพี่เขาบอกให้ผมแก้ตัวนี้นะครับ ผมพยายามแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับไม่รู้จะแก้ยังไงถ้า ผมตัดไปเนี่ยหรือว่าตัดนะครับ fairing มันก็ยังอ้าอยู่นะครับผมก็เลย ตัดสินใจปล่อยไว้งี้ดีกว่าไม่ทำนะครับถ้าทำแล้วมันเสียหายนะครับแต่คันเนี้ยประกอบ fairing เต็มก็โคตรสวยนะอันนี้ผมรื้อมาใหม่นะรื้อมาใหม่นะครับเพราะว่าจอดนานแล้วเดี๋ยวจะทำการล้างคาบูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนู้นเป็น fairing CBR 600อันนี้เคยพูดไปแล้วนะแต่ว่าตอนนี้รอเจ้าของเขาเต็มงบเต็มนู่นเต็มนี่นะครับรอทำเหมือนกันนี่ครับอะไรก็กองกองโอ้ย
Okay.
อะไรก็กองกองกันอยู่นี้นะครับ อันนี้มีการจัดใหม่นะจัดใหม่นึงนะครับอันนี้จะมีช่องทางการเดินนิดนึง นะแล้วก็ในส่วนของตัวรถของผมนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้จอดไว้2 เดือนนะครับสตาร์ทติดโคตรยากโคตรยากใช้ว่าโคตรยากนะครับแล้วก็จนล่าสุดเนี่ยมันไม่ติดแล้วผมก็ทำการรื้อคาบูใหม่ล้างคาบู แล้วก็จับ vacuum นะครับเพราะว่ามีการเซตนมหนูใหม่นะครับก็อันนี้ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับก็ทำการไล่แบบจับ vacuum แบบบ้านเลยแล้วก็เจ้าตัวจับ vacuum เหมือนของผมมันจะเพี้ยนแล้วด้วยนะเหมือนมันอ่านค่าไม่ค่อยตรงกันนะคือผมทำให้เข็มเนี่ยมันเท่ากันทั้งหมด4ตัวนะครับ แต่เครื่องมันเดินเพี้ยนมากผมก็เลยแบบ ต้องใช้ ยานทิพย์สักนิดนึงนะครับคือเข็มเนี่ยมันจะแบบใกล้เคียงอ่ะแต่เสียงมันได้ละ เบิ้ลรอบเลิกทุกอย่างมันได้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ตรงผมก็ทำตามนั้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีทุนค่อยซื้อแบบจาก vacuum ดีเพราะว่าตัวนี้มันเป็นของแบบงานปกติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าซื้อมาแพงนะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็นู่นนะครับ fairing ก็ อยู่ตรงโน้นยังไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะว่าถอดไว้อ้อแล้วก็มาถึงไอ้คันสีดำตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผม spoil นิดนึงดีกว่านะครับไปเดี๋ยวไปดูเจ้า fairing กันว่ามันเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับแฟบนี่นะครับ ชุด fairing กองอยู่ข้างบ้านนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นของผมนะครับแดงดำเนี่ยแล้วก็แดงดำอันหน้านะครับอันนี้เป็นของผมแล้วก็อันนี้คุ้นไหม หลายๆคนถ้าตามผมจะคุ้นเจ้า fairing ตัวนี้นะครับ ก็คือ fairing NC35 เนี่ยแหละแต่ว่าเป็นตัวหน้าบานนะครับจริงๆจะบอกว่ามันหน้าบานมันก็ ใช่นะมันบานกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของผมนะอันนี้เป็น fairing ที่เขาใส่มานะเพราะว่า fairing ของผมเนี่ยติดไปอยู่กับเจ้าจีละก็ตัวนี้เป็น fairing แบบนี้แต่ว่าท้ายนะครับท้ายก็จะเป็นท้าย30ประมาณนี้นะเดี๋ยวประกอบเต็มคันมันจะสวยมากนะก็ยังไงฝากติดตามเจ้าคันนี้ด้วย แล้วก็ในส่วนของรถผมนะครับไหนๆก็
Okay.
เปิดคลิปมาสักขนาดนี้แล้วนะครับ มา ใส่น้ำมันสักนิดนึงนะครับ เป็นไงเข็มฉีดยานะครับอันนี้ใช้ตัวสลิงนะครับ แบบบ้านๆเลย นะใส่ประมาณนี้พอนะครับ เพราะว่าผมจูนเสร็จแล้ว แต่ว่าจะให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพราะผมเนี่ยคิดถึงเสียงรถตัวเองมากนะครับ ทึบนี่ครับ เอา นี่เพื่อนเห็นไหม เข็มแม่งโคตรเพี้ยน เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยเหมือนไม่เพี้ยนนะ แต่คู่2กับ4เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า มันได้แค่นี้หรือเปล่านะ เพราะว่าคาบูมันก็หลายปีแล้วนะครับ แต่การเดินเบาเนี่ย เดินนิ่งๆนะครับ แล้วเวลาเบิ้ลเนี่ย รอบมาปกติฟาดปกตินะครับ อ้าวมองไม่เห็นแสงสะท้อนนะครับนี่ รอบฟาดปกติ แต่ลงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะลงช้าไปนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวทำการจูนใหม่อีกสักนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะ เอาเท่าที่ได้อะเอาเท่าที่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาไล่อีกทีนึงนะ เพราะว่าตอนนี้มือพองหมดละ ก็คลิปนี้นะครับ เป็นอัปเดตสั้นๆนะสำหรับเจ้าคลิปรถนะครับ ทั้ง VFR400 ของผม แล้วก็ VFR400 ที่รอทำนะ แล้วก็ CBR400 คันนี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามคันที่เหลือด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็จะลงคลิปมอไซค์เพิ่มมาแล้วนะ เพราะว่าอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พอขี่ได้นะ พอขี่มอไซค์ได้แล้วนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกันไปด้วย ส่วนคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง BankSpecter กันไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรนะครับ หรือว่าไปรีวิวอะไรอีกนะครับ หรือว่า พาไปชมรถอะไรแปลกๆนะ มีรถแปลกๆด้วยนะ เดี๋ยวขอนัดคิวเจ้าของรถไว้ก่อนนะครับว่านัดคิวได้วันไหนนะครับ เดี๋ยวจะรีบลงให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ครับต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
So strong.